สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม ROX Server ไต้หวันนะครับ วันนี้จะมาทดสอบการ์ด Vadon กับการ์ด Marina กันนะครับ การ์ด Marina เนี่ยเป็นการ์ดที่บวก Physical Attack อีก 6%นะครับ หรือบวกพลังโจมตีทางกายภาพเพิ่มขึ้น 6%นะฮะ ส่วนการ์ด Vadon เนี่ยเป็นการ์ดที่บวกพลังโจมตีทางกายภาพเพิ่มขึ้น 3%แล้วก็บวกพลังโจมตีทางกายภาพขั้นสุดท้ายเนี่ยอีก 3%นะฮะ ก็เลยมาเปรียบเทียบกันครับ เพราะว่ามันบวกรวมแล้วเนี่ย 6%เท่ากันนะฮะ มาดูกันนะครับว่าการ์ดใบไหนเนี่ยให้ damage ที่แรงกว่ากันนะครับ ซึ่งการ์ดทั้ง2ใบเนี่ยใส่ในส่วนของอาวุธนะครับ ก่อนอื่นผมจะทดสอบที่ตัว Blacksmith นะครับ ซึ่งใส่อาวุธขวาน 2 มือสีฟ้านะครับ ตีบวก2นะฮะ แล้วก็มี Op Enchant ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่พวกเครื่องประดับนะครับ เป็นเครื่องประดับจากดันเดกนะฮะ ใส่การ์ดคิมมี่นะครับบวก damage โบนัสอีก 60 นะฮะ แล้วก็เป็นแหวน Golden Tip Bug นะครับ แล้วก็ผ้ายันลด cooldown นะฮะ อันนี้ไม่น่ามีผลอะไรมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทดสอบโดยใช้ skill level 10 นะฮะ ซึ่งจากของทั้งหมดนี้นะครับ จะทำให้ผมมี Physical Attack อยู่ที่ประมาณ 3,012 หน่วยนะฮะ โดยผมจะใช้การโจมตี 4 รูปแบบนะ ก็คือตีธรรมดานะครับ ใช้ skill Memmonite ใช้ skill Midas Touch แล้วก็ใช้ skill Savage Slash นะฮะ แล้วก็มาเปรียบเทียบ damage กันนะครับ เดี๋ยวมาดู damage กันแบบที่ไม่ได้ใส่การ์ดกันก่อนนะครับว่าเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เปรียบเทียบด้วยว่าระหว่าง buff กับไม่ buff เนี่ย damage ต่างกันแค่ไหนนะฮะ เพื่อที่จะดูว่าเวลาเรา buff ขึ้นมาเนี่ยการ์ดมารีนากับการ์ด Vadon เนี่ยมันมีผลมากน้อยแค่ไหนนะฮะ อันนี้ลองตีธรรมดาก่อนนะครับ แบบไม่ใส่การ์ดนะฮะ damage อยู่ที่ 2,830 นะฮะ ลอง Memmonite นะครับ 11322 นะครับสำหรับ skill Memmonite นะฮะ ลอง Midas Touch กันนะครับเลเวล10 นะฮะ 12987 นะฮะ แล้วก็ Savage Slash นะครับ 13047 นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมา buff กันดูนะครับว่า damage จะเพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำตารางสรุปให้ดูนะครับว่า damage ที่ได้ในแต่ละรูปแบบเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ แล้วพอ buff เนี่ย Physical Attack ของผมเพิ่มขึ้นเป็น 3,634 นะฮะ ตีธรรมดาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นทีละ 4,436 นะฮะ ส่วน Memmonite เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 17,464 นะฮะ ส่วน Midas Touch นะครับ 21,159 นะฮะ แล้วก็ Savage Slash นะครับ 20434 นะฮะ การ buff skill เนี่ยทำให้ damage เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเคก็สรุปได้เป็นตารางนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา buff ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาประมาณ 55% นะฮะ ก็ค่อนข้างเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับการ buff Blacksmith นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่การ์ดมารีน่ากันนะครับ โดยเป็นการ์ดที่บวกพลังโจมตีทางกายภาพเพิ่มขึ้นอีก 6% นะฮะ ใส่ไปแค่ใบเดียวพอนะครับ เพราะว่ามีแค่ใบเดียวนะฮะ โอเค เราใส่แล้วครับ patch English ของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันเป็น Jellyfish นะครับ จริงๆก็คือ Marina Card นะฮะ ตีธรรมดาเนี่ยเป็น 2946 นะครับ เราลองมา Memonize กันดูนะครับ Memonize เป็น 11726 นะครับ ส่วน Midas Touch นะครับ 13471 นะฮะ แล้วก็ Savage Slash นะครับ 13578 นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมา buff กันดูนะครับ ว่า damage จะได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ ตีธรรมดานะครับเป็น 4596 นะฮะ เดี๋ยวลอง Memonize นะครับ 18024 นะฮะ ส่วน Midas Touch นะครับ 20833 นะฮะ แล้วก็ Savage Slash นะครับ 21171 นะฮะ ก็สรุปได้จาก Marina Card ตามตารางนี้นะครับ ก็คือ damage เนี่ยจะแรงขึ้นกว่าไม่ใส่การ์ดเนี่ยประมาณ 3.8% กับ 3.4% เมื่อ buff นะฮะ ก็คือมันไม่บวกตรงๆ 6% นะครับ เพราะว่ามันน่าจะมีวิธีการคิดที่ลึกลับซับซ้อนนะฮะ ก็เลยทำให้ไม่ได้บวกถึง 6% นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปถอดการ์ดกันครับ แล้วก็ไปใส่การ์ด Vadon นะครับ การ์ด Vadon นะครับจะบวกพลังโจมตีทางกายภาพเพิ่มขึ้น 3% นะครับ แล้วก็บวก Final Damage Bonus เพิ่มขึ้นอีก 3% นะครับ ซึ่งเวลาเราเล่นเกมตระกูล RO นะครับ ก็จะรู้ว่าไอ้พวกบวก Final Damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากกว่าชาวบ้านเขานะฮะ เราก็เลยมาทดสอบกันนะครับว่า Vadon การ์ดเนี่ยจะแรงขึ้นอย่างที่เขาว่าจริงไหมนะครับ การตีธรรมดานะครับอยู่ที่ 2973 นะฮะ แล้วก็ Memonize นะครับ 11868 นะฮะ Midas Touch นะครับ 13623 นะฮะ แล้วก็ Savage Slash นะครับ 13702 นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมา buff กันดูนะครับว่า damage จะเพิ่มขึ้นแค่ไหนนะฮะ buff ก็จะมีพวก Crazy Uproar นะครับ แล้วก็ Power Thrust นะฮะ ตีธรรมดาอยู่ที่ 4650 นะครับ Memonize นะฮะ 18275 นะฮะ Midas Touch นะครับ 21110 นะครับ แล้วก็ Savage Slash นะครับ 21417 นะครับ ก็สรุปของ Vadon การ์ดได้ตามตารางนะครับ ก็คือ damage เนี่ยจะแรงกว่าตีแบบไม่ใส่การ์ดเนี่ยประมาณ 4.9% กับ 4.7% นะครับ แล้วก็แรงกว่าการใส่การ์ดมารีนาเนี่ยประมาณ 1.1% ถึง 1.3% นะฮะ ก็สรุปได้นะครับว่าณ Physical Damage เท่านี้นะครับ Vadon การ์ดให้ damage ที่แรงกว่าการ์ดมารีนานะฮะ ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะแนะนำการ์ด Vadon ในการสวมใส่ที่อาวุธนะครับ เพราะว่ามันเป็นการบวก Final Damage Bonus นั่นเองนะครับ และหากคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับเกม ROX นะครับ สวัสดีครับ